วันนี้เท่าไหร่คะ
9 มากรอกันน่าจะประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เข้านะทุกคน
9 ใครจะเอาอีกอ่ะ
สวัสดีฮะทุกคนฮะวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะฮะกับ Life of WM นะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราอยู่ในย่านจุฬาเลยทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะพาไปกินร้านอาหารชื่อ เจ๊ โอ นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วว่าร้านอาหารเนี่ยคือร้านอาหารไหนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันฮะ ทุกคนฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า เจ๊ โอ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราจะไปเจอเพื่อนๆต่อนะฮะว่าเขาจะอยู่ไหนกันแล้วนะฮะ โหคนเยอะมากทุกคนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ระหว่างรอนะเราจะไปหาร้านนั่งรอกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคิวที่ร้านนะมันคือคิวที่38นะตอนนี้แต่ว่าคิวที่เราได้คือคิวที่72ทุกคนคือพูดเลยว่ามันก็ต้องรอนะฮะเดี๋ยวเราจะไปนั่งแถวๆนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวดูซิว่าแถวนี้จะมีร้านอะไรถ่ายได้บ้างนะฮะ เมม
เรากำลังจะเดินไปร้านเจวันนะคะ ไปกินรอก่อนน้ำเต้าหู้
เจวัน
กินน้ำเต้าหู้รองท้อง
ระหว่างนี้นะฮะเราก็จะเดินไปกินน้ำเต้าหู้เจวันกันนะทุกคนก็คือพูดเลยว่าเดินจากตรงร้านเจโอมาที่ร้านเจวันเนี่ยก็ไม่ใกล้นะทุกคนก็ไกลพอสมควรเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าร้านเต้าหู้เนี้ยมันจะอร่อยแล้วคนเยอะแค่ไหนนะฮะบาย ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านเจวันเป็นที่เรียบร้อยนะเป็นร้านน้ำเต้าหู้ใช่ไหม
ใช่ อร่อยมาก คือร้านนี้จะมีเต้าหู้เต้าหวยเต้าทึง
ร้านที่เจวันนะคุณเป็นร้านเต้าหู้นะฮะทุกคน
อะไรวะ ถั่วแดงมันต้มขิงอะไรเงี้ยแบบอร่อยมากอยู่ซอยจุฬานะทุกคน ตรงข้ามกับสวนร้อยปีจุฬา
สวนร้อยปีจุฬาใช่ไหมอ๋อใกล้ๆกันเลยทุกคน
ใช่ตรงข้ามเลย
คนเยอะมากๆคือวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือวันพุธนะฮะซึ่งวันพุธเนี่ยก็คนอยู่แล้วมันคือวันกลางสัปดาห์ทุกคน ระหว่างนี้เรามาดูเมนูกันดีกว่านะฮะว่ามันจะมีอะไรบ้างทุกคนมาอย่างแรกเลยนะฮะโอ้โห
มีเมนูเป็นน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าทึง เต้าหวย บัวลอย แล้วก็เฉาก๊วย ซึ่งเมนจะสั่งเฉาก๊วยภูเขาไฟ อ๋อ
A few inches later.
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เรารอกันมานานมากๆทุกคนสั่งอะไรกันบ้าง สั่งอะไรบ้าง
อ๋อ เอาเฉาก๊วยนมสดภูเขาไฟค่ะ
แล้วคือตอนนี้เนี่ยเราจะกินรองท้องนะเราจะไปร้าน เจ๊ โอ ต่อแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอิ่มก่อนหรือเปล่านะฮะทุกคนเมนูแรกของเมมคืออะไรนะฮะ
ฮะ
คืออะไร
เฉาก๊วยนมสดภูเขาไฟค่ะก็คือใส่ไมโลด้วย
ภูเขาไฟ ก็คือเป็นเฉาก๊วยนมสดทุกคนแล้วก็ใส่ผงไมโลเข้าไปให้มันเป็นภูเขาไฟนะฮะ
นี่ ใช่มาเราจะมาลองชิมกันมิมก็เอาจริงๆเมนูนี้ก็ครั้งแรกแหละ มา โหเฉาก๊วยเต็มคำ
อร่อยปะอร่อยปะ
ดีมากมาก
อีกคนนึงนะทุกคนอาจจะคุ้นกับหน้ากับคลิปโกคาร์ดนะฮะนี่พี่อิงของเราเนี่ย มาฮะขอ reaction นิดนึงฮะ
อร่อยครับ
ขอ reaction นิดนึงครับมึงยังไม่กินเลย
อร่อยแล้วกินแล้วกินแล้ว
นี่โอ้โห
อร่อยครับผม
Joseph bro try Really good. Your reaction. <laughs> มาถึงคิวผมมาแล้วทุกคนเราสั่งเป็นเต้าหู้ไม่หวานเลยนะแล้วก็ใส่ผงไมโลดูซิมันจะอร่อยแค่ไหนนะฮะมา อร่อยมากทุกคนคือเราชอบแบบไม่หวานนะ เราชอบความผงไมโลด้วย อ้าวเราทุกคนโต๊ะนี้แหละฮะเป็นไงกันบ้างล่ะฮะ
ได้แล้ว
ไหนขอชิมให้ดูจะชิมให้ดู
เดี๋ยวที่ขอถ่ายก่อนรูปก่อนนะคะ
โอ้ โห นี่นะฮะเรากับเมมก็กับเองนะฮะเอาเองกินหมดแล้วว่ะ
จะหมด
มิมยังไม่หมดแต่นี่ครับคนนี้ครับ โอ้โห หมดจานฮะ สุดยอดสุดยอดโอ้โห ความดีของที่นี่นะฮะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอานมหรือว่าน้ำเต้าหู้ที่เราสั่งเนี่ยเป็นความหวานระดับไหนได้สมมติเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานเลยก็จะแบบไม่หวานเลยหวานน้อยหวานมากหรือหวานมากๆๆๆหรือว่าปานกลางอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถบอกเขาแล้วก็เลือกได้เลยนะทุกคน
ส่วนมิมชอบ เฉาก๊วยนมสดเพราะว่ามันใส่น้ำตาลทรายแดงได้แต่ครั้งนี้มิมใส่แบบไอ้ตัวภูเขาไฟก็คือโอวัลตินก็เลยไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่แต่ก็แอบใส่ไปนิดนึง
ใช่ฮะทุกคน
เพื่อให้มันหวานๆหน่อย
<laughs> แล้วหลังจากที่เราได้กินกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็จะ จ่ายตังค์ฮะแล้วก็จะไปกินเจโอต่อแต่ว่าเราไม่รู้ว่าคิวได้หรือยังนะฮะต้องดูซิว่าได้หรือยังเดี๋ยวไปดูกันว่าคิวเนี่ยจาก72จะเท่าไหร่แล้วแล้วก็ถ้ามันไม่มีคิวเนี่ยก็คือเราอาจจะไปแวะร้านอื่นต่อทุกคน
โอ้
A few minutes later.
ทุกคนฮะตอนนี้เราก็กลับมาที่เดิมแล้วนะฮะหน้าร้าน JO นะทุกคนตอนนี้ก็คิวได้ยังคิวได้ยัง
ได้เลยได้แล้วแต่ว่าเลยไปแล้ว
ฮะ เลยแล้ว เขาให้ปะ
รออีกแป๊บนึง
โอเคตอนนี้คือเราได้ถึง72เลยนะฮะทุกคน เรามาดูว่าคนมันเยอะขนาดไหนทุกคนลองดูในร้านนะฮะ
6.5 hours later.
ตอนนี้เราก็รอกันน่าจะประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เข้านะทุกคนหลังจากที่เราเดินไปกินน้ำเต้าหู้ใช่ไหมแล้วก็เลยคิวฮะที่จริงเราได้คิวแล้วแต่ว่าโต๊ะที่เราได้เนี่ยมันเล็กแล้วก็เราไม่สามารถนั่งครบนะฮะทุกคนตรงนี้เราก็ต้องรออีกนะฮะทุกคน
2,000 years later.
ในที่สุดทุกคนเราก็ได้เข้าร้านแล้วนะฮะ มาครับ80ขอมือครับ แล้วแบมเพิ่งนั่งไปนะทุกคนเราจะเข้าไปข้างในร้านแล้วนะฮะ อ๋อได้คนแล้วฮะ
แล้วตอนนี้เราก็สั่งอาหารกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็กำลังรออยู่นะ ตอนนี้ร้านแบบคนเยอะมาก มากแบบต้องต่อคิวกันแบบ 20-30 คิวเลยอะกว่าจะได้ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าใครอยากมาลองกินลองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ก็มาได้ที่ร้าน เจ๊ โอ
ทุกคนฮะเราก็สั่งอาหารไปเยอะมากๆทุกคนมีคะน้าหมูกรอบมีอะไรนะ
หมูกรอบคอหมูทอด
กรอบ คอหมูทอด
ยำแซลมอน
ยำแซลมอน2ด้วยทุกคน
ไข่เจียว
แล้วก็มีไข่เจียวหมูสับแล้วมีมาม่าทุกคนซึ่งร้านนี้เนี่ยถ้าจะพอมาแล้วนะเราจำเป็นต้องสั่ง ยำแซลมอนแล้วก็พวกมาม่าแน่นอนนะฮะซึ่งเป็นเมนูแนะนำของที่นี่ทุกคนคือมาแล้วต้องกินแบบแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเรารออาหารมาว่ามันจะน่ากินขนาดไหนทุกคนเรามาดูเพื่อนๆของเราดีกว่านะฮะว่าตั้งหน้าตั้งตารอยังไงนะฮะ
หิวมากเลยค่ะ
ทุกคนฮะนี่มากับเมนูแรกเลยมันคือเมนูอะไรวะ <laughs> เป็นหมูกรอบนะฮะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยมันคือไงเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงนะ จิ้มนิดนึง
เป็นยังไงบ้างคะ
นุ่มฮะอร่อยมากทุกคน แล้วความกรอบของตัวหนังนี่คือแบบมันไม่แห้งแล้วก็ไม่มันจนเกินไปมันกำลังแบบนุ่มๆพอดีนะฮะ
ให้คะแนนเท่าไหร่คะ
คะแนนเหรออาจารย์นี่ให้8 เต็ม 10ฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวกินก่อนอาจารย์นี่ต่อไปเลยเป็นกุนเชียงเลยนะครับทุกคน
แป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งหยิบนะคะ หยิบให้ดูหน่อยค่ะ
ครับจานนี้เป็นกุนเชียงนะฮะเราขอกินก่อนนะฮะ
ตอนนี้ให้เท่าไหร่คะ
9 มากอร่อยมาก
9 อันไหน10ไม่
อร่อยมาก มาก
แซลมอนนะคะ
ยังไม่ให้เมนต่อนะฮะ จานนี้เป็นแซลมอนนะทุกคนเราจะกิน ก่อนเลยมา ตัวเครื่องพริกเครื่องแกงนี่คือแบบสุดยอดมากทุกคนโอ้โห เผ็ดแต่ว่าอร่อย ชอบมาก
อันนี้ให้เท่าไหร่คะ
ๆให้9 เต็ม 10
9 เต็ม 10 อันไหน10 เต็ม 10บ้างคะ
เราต้องรอดูนะฮะมาทุกคนเราจะมาชิมตัวมาม่ากันนะฮะว่ามันรสชาติเป็นไงนี่จานนี้เลยหลักๆเลยนะฮะทุกคน มา
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากว่ะ
อร่อยสมชื่อไหมคะ
ไม่เหมือนที่ต้มเองที่บ้านเลยฮะ
ถ้ามาเจ๊โอนี่ต้องกินอะไร
ต้องกินมาม่าทุกคนแล้วก็อันนี้
อันไหนบ้างคะ
นี่ครับเป็นแซลมอนนะฮะแล้วก็มีตัวกุนเชียงยำนะทุกคนแล้วก็มาม่าแน่นอนต้องกินนะฮะ
เด็ดมาก
นี้เด็ดๆเลยทุกคน เป็นไงครับกับมาม่าของเรา
ดีมากชอบอร่อยคือชอบอยู่แล้วมาม่า
ชอบไปแล้วใช่ไหม
The best อันนี้อยู่เจ๊โอ
มาต่อที่ไข่เจียวนะฮะเราจะชิมไข่เจียวหมูสับกันนะฮะรสชาติมันจะกลมกล่อมขนาดไหน ต้องกินกับข้าวใช่ไหม อ่ะ อ๋อ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับทุกคนร้อนมากคือไข่มันจะนุ่มๆนะฮะแล้วก็ มี หมูสับแทรกอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็ไม่แห้งไม่มันจนเกินไปทุกคนคือเราเป็นคนชอบกินอะไรที่มันแบบไม่มันมากๆนะฮะแต่ว่าจานนี้นี่คือตอบโจทย์มาก8 เต็ม 10ฮะ
อาหารว่าเด็ดแล้วอะไรอะไรเด็ดกว่า
คนถ่ายฮะ เอ้ย
เฮ้ยกูอุตส่าห์จะโยนให้มิม เราค่ะมีพี่วิวเราจะขาดพี่มิมไปไม่ได้เลยนะคะ อร่อยไหมคะพี่มิม
<laughs>
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ10 เลยเหรอคะ
นี่ ข้าวต้ม
มาม่าต่อมาโคตรเลย เราจะมาชิมให้ทุกคนดูเลยว่าคอหมูทอดมันจะอร่อยแค่ไหนนะฮะมา นี่ คอหมูทอด อร่อยว่ะ ทุกคนฮะคือพอเราเคี้ยวใช่ไหม
กินน้ำปะ
มันจะมีความกรอบของตัวหนังนะฮะแล้วก็มันจะนุ่มๆมันๆในลิ้นนะฮะแล้วก็กรอบๆในหนังคือจานนี้พูดเลยว่า9 เต็ม 10ทุกคนมาต่อที่จานนี้เลยมันคือคะน้าหมูกรอบ ไอ้ผักบุ้งหมูกรอบมันผักบุ้งหมูกรอบผักบุ้งหมูกรอบนะ <laughs> ทั้งหมดโอเคมาเราจะมาชิมให้ดูนะฮะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงทุกคน ขอหมูกรอบด้วยแล้วกันจะได้ชิมเลยทีเดียวว่า จะอร่อยแค่ไหนนะฮะทุกคนนี่ ฝากวางหน่อยผมครับ มาเราจะมาชิมให้ดูนะว่ารสชาติมันเป็นไงคือเมนูนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ามาร้านนี้จำเป็นต้องสั่งจริงๆนะฮะ มันเป็น signature ของร้านนี้เลยกิน อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ ตัวหมูกรอบอ่ะอย่างนี้ใช่ป่ะผัดรวมกันนี้ฮะคืออร่อยมากๆทุกคนเอาตัวหมูกรอบทุกคนผัดรวมกับตัว ผักบุ้งนะฮะ
ผักบุ้งไฟแดง
รสชาติของ พอรสชาติของความเป็นเครื่อง
อันนี้ให้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้9 เต็ม 10เลย
ให้9 เต็ม10 สรุปอันไหนได้10เต็ม10ค่ะยังไม่มีเหรอคะ
ชอ บ เดี๋ยวรอกินใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา
ทำไมถึงหักคะทำไมถึงหัก
กูไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน คือพูดเลยว่าตอนนี้นะมาม่าแบบ มาม่า
แบบยังไงอะคะ
คือมันอร่อยมากมันกลมกล่อมมากๆเว้ยแล้วแบบว่าน้ำมันข้นๆอ่ะแล้วมันไม่ได้เผ็ดไปอ่ะคือแบบ มันนุ่มลิ้นไปหมดเลยอ่ะคุณถ่ายว่าไงบ้างฮะ
เข้าคนข้างๆป่ะคะ
เอ้ย โหมันเผ็ดไงฮะ
มันคือต้มยำกุ้งน้ำข้นทุกคน อร่อยอร่อยชอบ
ต้องพูดกับว่ามันใส่อะไรบ้างข้างใน กุ้ง ก็ทำไมเขาเห็นกุ้งมาตัวเลยวะ
ไม่ได้ไม่เห็นไม่ได้แดกมากกว่า แล้วอันเนี้ยคะอร่อยไหมคะ
อันเนี้ยอร่อยมากๆแต่ที่เราให้แค่8เพราะว่ามันเผ็ดเผ็ดจนกินไม่ไหวแล้วจริงๆมาฮะ นี่เรา
ต้องชิมเน้นๆนะคะให้ถึงรสชาติอมไว้10 วิค่ะ เป็นไงบ้างคะ
กลัวตาย
Content creator ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว Go try
For extra subscribers, for extra subscribers. <laughs>
กี่คนวิว
ไม่เป็นไรครับ
คนดูอยากเห็นพี่มิมกินอ่ะ
เออให้มิม ขอคำหนึ่ง
ให้คนดู
มีคนถ่ายดีกว่ามี่
คนดูอยากเห็นพี่มิมกิน คนดูอยากเห็น
เออแต่กล้องชงเก่งต้องกินแล้วไหมเนี่ย
ไม่ได้
นี่เอาดูนะนี่ โอ้ย
ดูก่อนดูก่อน ไม่โฟอ่ะ
เออ
กินเลย
อร่อยว่ะ
อร่อย
อร่อยเว้ย
อีกช้อนอีกช้อนอีกช้อน
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพี่แต่อร่อย
มือนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้ 9.5 เต็ม 10
เอาเรา0.5
เพราะอันนี้มันเผ็ดไป
อ๋อ
ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะเราจะมาดูกันซิว่าแต่ละคนให้คะแนนอะไรบ้างกันออนขอคนแรกเลยอ่ะ
อร่อย
ให้จานไหนอร่อยสุด
มา ม่าค่ะ
มาม่าให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ให้10 เต็ม 10 เลยค่ะ
10เต็ม 10เลยเหรอ เอมี่ให้เท่าไหร่
มาม่าค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ให้10ไม่หักเลย
10เต็ม 10เลยเหรอแบบให้เท่าไหร่
แซลมอนแซลมอน
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
9 9 9
เอ้ยไม่เผ็ดเหรอไม่เผ็ดเหรอ
เฮ
โอ้ย
ก็เลยให้ 9ไง
มาจริงเหรออ่ะมิมฮะมิมให้เท่าไหร่ฮะ
ให้10
ให้จานไหน10
โอ้ เยอะนะ
ขอจานหนึ่งที่ชอบที่สุด
มาม่า
อันนี้คือให้เท่าไหร่
10
10เต็ม 10เลยเหรอเอาอิงครับอิง
ครับ
ให้
ยำยำครับยำ
จาน ยำอะไรยำอะไร
ยำยำอันเนี้ยยำอันเนี้ยอะไรนะ
อ๋อยำกุนเชียงกุนเชียงให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ละ
เก้าเก้าเก้า
9อ่ะ Joey sir
ให้น้อย
yes you like the most
I really like the salmon.
salmon
Yeah.
overall
Overall, I'll say 9 out of 10.
9 out of 10 alright โอเคฮะคือทุกคนนะฮะส่วนใหญ่
Yeah, it was pretty good, man.
majority เนี่ยเขาให้มาม่าฮะชนะแต่ว่า มีอิงคนหนึ่งฮะให้เป็นยำกุนเชียงซึ่งเราก็ชอบเหมือนกันแต่ว่า ตัวนะเราเลือกไม่ได้เลยว่าเราจะเอาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมานะฮะต้องสั่งทุกอันเลย แนะนำว่าให้สั่งทุกอันเลยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่พลาดไม่ได้ทุกคนก็คือแซลมอนนะฮะแล้วก็ตัวยำกุนเชียงทุกคนแล้วก็เป็นมาม่านะทุกคนและโดยส่วนตัวนะทุกคนเราพูดเลยว่าจานที่เราชอบที่สุดนะหนึ่งในจานที่เราชอบที่สุดเลยก็เป็นยำกุนเชียงหมูกรอบนะคือเราพูดเลยว่าเราชอบมากๆเพราะว่ามาม่าเนี่ยแทบไม่ได้กินเลย <laughs> เอาจริงคือมาม่ากับว่ายำกุนเชียงหมูกรอบนี่คือชอบมากแต่ถ้าเลือกอันนึงนี่คือเลือกเป็นยำกุนเชียงหมูกรอบมาทุกคนให้ 9.5 เต็ม 10 ละกันนะ
แซ่บ
เอาดีนี่ยังไม่ได้รีวิวเลยฮะชอบจานไหนสุดครับ
อยากเผ็ดฟัน
ข้าวต้มค่ะ
ไม่
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มให้คะแนนเท่าไหร่ให้คะแนนเท่าไหร่
เจ็ด
7
อ้าว
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนเลย
เนี่ยออกกล้องแล้วไม่ได้
เราโดนเมื่อกี้เราโดนไปเท่าไหร่ราคาเต็มเท่าไหร่ฮะ
2,245
ซึ่งมันก็ไม่แย่นะทุกคนเพราะว่าเราสั่งกันเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยโอ้โห นี่คือบอกกันเลยว่าสั่งมานะคือราคามันอาจจะแพงนะแต่เรากินกัน10 คนเอ้ย9 คนนะ9 คน9 คน
คนละ 2,500
ไม่แพงเลยทุกคนซึ่งเราจะบอกเลยว่าตอนนี้นะคืออาหารอร่อยอร่อยมากแล้วก็มาไม่ยากเลยก็คือถ้าคนอยู่จุฬานะเราสามารถมาจาก BTS มาหรือว่าเดินผ่านมาจากจุฬาเลยนะฮะหลังจากที่กินไปแล้วนะ แล้วตอนนี้ทุกคนเราก็กินกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วนะเย้
เย้
โอเคทุกคน ก็คือตอนนี้เนี่ยเราพูดเลยว่าอาหารอร่อยมากนะทุกคนแล้วก็รสชาตินี่คือแบบสุดยอดเลย
สะอาด
ปรุงออกเลย ปรุงเป็นรอนนะคะ
สะอาดมาก มีห้องน้ำให้ด้วย
ใช่เลย
มีห้องน้ำด้วยแล้วก็ พอเสร็จ <laughs> คลิปนี้ไปนะครับทุกคนฮะแล้วก็ฝากความอร่อยฝากร้านนี้นะทุกคนนะมาไม่ยากมากเลยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วก็ทิ้งเป็นแผนที่เอาไว้นะฮะว่ามันจะมายังไงทุกคนฮะแล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์ให้เรากดแชร์แล้วก็กด โอเคครับผม
ใน IG ด้วยนะคะ ORNRTHW ค่ะ
ขายว่า
โอเคครับทุกคนฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเราจะพาไปรีวิวอาหารเงี้ยอร่อยๆแบบนี้อีกทีนะทุกคนฮะแล้วเจอกันอีกทีครับบ๊ายบาย
เน้นๆให้พี่อิง
มันคือเมนูอะไรออน
ยำมะนาว
ยำมะนาว
กูไม่ได้กินนะ มีอีกโจเซฟโจเซฟ
ให้โจเซฟดีกว่าโจเซฟมา for me for me for me.
Rock, paper, scissors. Do you go?
No โจเซฟ you go gentleman.
ไม่ฉันจะแบบผมกระเทยค่ะกระเทยค่ะ